ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มอันสดใสนำใจเมตตรีดีงามของพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยาหรือพี่น้องจากไกลจากไกลเมื่อนี้มาให้กำลังใจมาชมผลงานมาสนับสนุนกับการแสดงฤดูกาลที่เก่าของหมอลำใจเกินร้อยถือว่าเป็นงานแรกเอาผลงานการแสดงชุดใหม่มาฝากกับพยายามที่จะอัปเดตในทุกๆระบบเพราะว่าจะเป็นรายการโชว์รายการแสดงซึ่งศิลปินเก่าเฮาก็ยังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่ปีนี้ก็มากกันหลายนะครับระบบแสงสีเสียงหรือรายการโชว์ต่างๆชุดและอุปกรณ์นะฮะบางชิ้นบางส่วนอาจจะไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่าช่วง6 โมงแรงจนว่าฮอดทุ่มหนึ่งนี่ฝนตกนะครับแต่โชคดีช่วงทำการแสดงเนี่ยปลอดฝนเนาะนะครับ ฝนจังไหนก็บ่ตกดอกเพราะละแนมลงไปทั้งลุมแล้วแม่แรงหลายหลาย ใส่ขอเสียงแม่แรงดังๆเลยจ้า
โดยเฉพาะบ้าน AB กทม
โดยเฉพาะพี่น้องมัตนวนครนี่แม่แรง แม่นบ่ไม่ใช่ไม่บิวตี้นี่บ่ ไปใส่นี่แรงมองหันเลยแม่นบ่ ว่ากันสันโจดน้ำคอยไปสู้มือเนี่ยเด้อ ล่ำแข่งฝนมาหลายมือแล้วครับเปิดฤดูกาลตั้งแต่วันที่27ที่ผ่านมานะฮะก็ไปหลายๆงานก็ถือฝนมาทุกมือแต่มือนี้ใครแน่ในช่วงเวลาเตรียมอุปกรณ์ขนนกขนไก่บางชิ้นบางส่วนอาจจะไม่ได้ขนขึ้นมาก็ต้องขออภัยนะครับอาจจะขาดความสวยงามไปเล็กๆน้อยๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งใจเพื่อสมนาคุณที่พี่น้องให้การสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยตั้งแต่ปีแรกฮอดปีที่เก่าใส่ผู้ใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยมาเก้าปียกมือสูงๆในจ้า อันไหนก่อน
เป็นกำลังใจตั้งใจอยู่ระเบียบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจตั้งแต่หำบท่านในหมอยคุณ
ค่ะตอนนี้จนเฒ่าแล้วค่ะ
โอ้ย ข่อยเหมือนกำลังใจย้อนคนถ่วงว่าข่อยเท่านี่แหละ ปีนี้ข่อยเถียงเขาเป็นพระเอกวันนี้ปีนี้จะสมอมเฝ้าว่ากันเท่าไรไหมล่ะ
ปีนี้เถียงเป็นพระเอก
ค่ะต้องเป็นพ่อพญาค่ะเป็นพระเอกว่าได้ค่ะ
โอ้ย มันต้องยอมรับความจริงดิเนาะ สร้างมันถอกเคยรอเคยงามมาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวมีรายการโชว์พิเศษให้พี่น้องตั้งแต่เบิงตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็หวังว่าพี่น้องคงสิประทับใจแล้วก็มีความสุขกับการแสดงของลูกของหลานนะครับของน้องๆหมอลำใจเกินร้อยมวนหรือมวนบ่พ่อนั่นขึ้นอยู่กับพี่กับน้องปูสิเบิงสิแง่งกันเด้อครับ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปันใด ในหัวใจบ่เคยล้างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน
เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนเงื่อนไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบอกเคยคิดสั่งย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม
บ่มีหยังมาพังทลาย ความหักเขาสองลงใดเป็นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยขีดยัน ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลาคนที่เราตามหาเป็นหยังจังบ่สนใจ ให้ครองกายกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ บ่มีหยังมาพังทลายความหัก ลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกฎมาถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยขีดยัง ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลาคนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่สมใจ ให้ของอายที่ทำนี้ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ ชาติไหนก็รอเธอ เสียงปรบมือดังๆเพื่อเติมกำลังใจกับพวกเราได้ไหมครับ